สวัสดีครับ พ่อหลวงคือชีวิตจิตวิญญาณ แม้วันวานผ่านพ้นก็เพียงผ่าน ความทรงจำยังติดตรึงนานเท่านาน ภาพพ่อหลวงทรงงานยังคงจำ จวบถึงวันที่พ่อหลวงท่านล่วงทุกข์ สู่สวรรค์สู่สุขอันชื่นฉ่ำ ด้วยผลบุญของพ่อหลวงที่กระทำ ล้วนเป็นสิ่งควรจดจำจนชีพวาย 4,000 กว่าโครงการที่สร้างสรรค์ ทั้งแหล่งน้ำป่ากว้างไม่หวั่นไหว พ่อหลวงทรงลงงานทุกย่างไป ด้วยห่วงใยประชาชีสันติชน พ่อพร่ำสอนให้หมั่นเพียรและทำดี รู้ประมาณตนพอดีรู้รับให้ อ่อนโอนไม่อ่อนแอท้อแท้ใจ จริงจังและจริงใจไม่เสื่อมทราม ใส่ใจใฝ่รู้สู้ปัญหา ค้นคว้าภูมิปัญญาไม่หลากหลาม ใจซื่อถือสัตย์ที่ดีงาม ไม่วู่วามเอาตามใจให้เสียการ ทุกคำสอนของพ่อหลวงอมตะ เป็นสัจจะคุณธรรมนำประสาน ตราบถึงวันคืนสู่ดินสิ้นลมปราณ จิตวิญญาณถวายไท้ไปนิรันดร์ ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์